รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัด
ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากว่าเราตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40
ยกขยี้สุขีช่องสาม
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซี่ติชดาเช่นเคยนะคะ
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหาก
แล้ววันนี้นะคะไอพาคุณผู้ชมมาที่ฮาราจูกุประเทศไทยค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าไออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรายกประเทศญี่ปุ่นมาไว้ที่ประเทศไทยแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะโหอลังการมาก คือเที่ยวทั้งวันก็ไม่หมด เดี๋ยวไอจะพาคุณผู้ชม ไปชิมอาหารอร่อยๆในช่วงอร่อยติดดาวค่ะ
รสชาติของมันคือเมี่ยงอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างแต่ที่
ประมาณนั้นใช่ครับ
texture ที่ได้ชัดเจนแล้วก็พิเศษคือด้วยเนื้อปลาที่สดแล้วก็ทอดกรอบ
เนื้อปลา เนื้อปลา ใช่ค่อนข้างฟูนิดนึงฮะ
ๆถ้าใครที่แบบว่าอยากทานปลาแต่พิเศษหน่อยแบบเป็นเมี่ยงเนี้ย
นุ่ม ครับ
ก็แนะนำเพราะว่ามีทั้ง3น้ำจิ้มให้เลือก
ครับผม
โอ้ยปลาเยอะจังเลยอ่ะพ่อค้าจ๋ามีปลากระพงขาวไหมคะ
มีครับผม
โอ้นี่เลือกยังไงเนี่ยเอาสดๆเลยอ่ะแบบ
สดๆครับผมแล้วก็ดูที่ตาครับ
อ๋อถ้าเหงือกแดงแล้วก็ดูที่ตาไม่เอาตาเจ้าชู้นะ
ครับผม
<laughs>
ปลามาใหม่ทุกวันครับ
เอาสักตัวหนึ่งค่ะเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอ้โอเคเกือบ8 ขีดค่ะ หอมแล้วด้วย
นี่แหละที่จะเอามาราดปลาเนี่ย
คือปลานี่ต้องทอดไว้ก่อนนะแล้ววิธีการทอดคุณผู้ชมดูค่ะสังเกตดูนะคะว่ากรอบนอกแล้วก็ยังมีความนุ่มข้างใน ทีนี้ก็มาราด นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวต้องชิมต้องชิม ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ในช่วง อร่อยติดดาวค่ะและไอก็นั่งอยู่ในร้านแบมบูใหญ่ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้จัดการร้านหน่อยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่เอจ๋าดูอาหารเยอะแยะมากมายอลังการมาก
ครับผม ครับ
วันนี้แนะนำให้ไอสัก3เมนูก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากนี้นะครับเย็นตาโฟหม้อไฟก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องเย็นตาโฟ ของเรานี่จะจัดให้แบบ ทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งเครื่องเย็นตาโฟทั่วไปนะฮะแน่นๆแล้วก็ทีเด็ดก็คือจะเป็นน้ำซุปของทางร้านนะครับ
โอ
ซึ่งจะเป็นสูตรเฉพาะนะครับ
้
ทานร้อนๆเนี่ยคือจะรสอร่อยมากกลมกล่อมมากนะครับ
อืม
ต้องลองมาชิมครับผม
ค่ะ
ครับ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นหมูมะแขวนนะครับผมอันนี้เราใช้ ตัวสันในหมูนะฮะสไลด์สไลด์แล้วหมักกับเครื่องเทศนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกข่านะครับตัวนี้จะได้ texture ของเหมือน อีสานไม่ทางเหนือครับผมจะเป็น
มะแขวนนี่คือเป็นของทางเหนือ
ใช่ครับเป็นพืชของทางเหนือเขา
ค่ะ
จะหอมแบบแปลกๆนะครับก็ลองต้องลองมาทานครับและตัวสุดท้ายก็จะเป็นเมี่ยงปลากระพงเราใช้ปลากระพงขาวนะครับหั่นเป็นชิ้นแล้วไปทอดทอดกรอบนะฮะแล้วก็จะเนื้อจะเหลืองสุกกำลังดีนะครับมาพร้อมเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องก็มีพวกผักต่างๆผักสดต่างๆแล้วก็ปรุงเครื่องเมี่ยง
ค่ะ โอ้เยอะมากๆเลย
เครื่องเมี่ยงน้ำจิ้มเรามี3อย่างก็คือน้ำจิ้มถั่วตัดนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มโบราณสูตรของทางร้านครับผมสามตัวนะครับให้เลือกได้จิ้มแล้วแต่นะครับผม
อืม คุณผู้ชมขาอยากจะบอกว่า เย็นตาโฟเนี่ยคือน้ำแบบ อร่อยมากๆคือผ่านมากๆเลยคือเข้มข้นรสจัดถึงใจมากๆเลยใครที่ชอบทานแบบ เย็นตาโฟนะแนะนำเลยค่ะเมนูนี้
ครับผม
ชื่นใจค่ะอร่อยรสชาติอ่ะอันนี้มะแขวนเป็นพืชของทางเหนือ
ทางเหนือครับ
แล้วก็เราก็มาทำเป็นสูตรผสมของเราเอง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอชิมนิดนึง
คลุกเคล้าเครื่องเทศทางเหนือ
อันนี้ไม่ต้องกินกับอะไรเลยใช่ไหมคะ
น้ำพริกข่าครับผม
น้ำพริกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองชิมเนื้อหมูมะแขวนก่อน อุ๊ยหอม
หอมครับ หอมหอมแบบได้กลิ่น ล้านนาเลยนะฮะ <chuckles> จะไม่เหมือนที่อื่น
อืมใช่ จะทานกับข้าวก็ได้จะทานกับผักก็ได้ทานกับน้ำพริกก็ได้ทานเล่นก็ได้อร่อยมากๆเลยค่ะ
ทานเล่นก็ได้ครับผม ครับ ครับ
อ่ะมาอีกเมนูหนึ่งคือ
เมี่ยงปลากระพงครับ
เราต้องทานยังไงคะ
ก็คือเราใช้ตัวนี้นะครับตัวเนื้อปลาเนี่ยก็ใช้ผักผสมแล้วก็เลือกซอสได้ตามใจชอบเลยครับมีถั่วตัดมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มทางสูตรของทางร้านครับผม
อ๋อมีทั้งหมด แล้วแต่ใครจะชอบรสชาติแบบไหน นะคะ
บางคนชอบขนมจีนก็ใช้ตัวเส้นขนมจีนผสมไปนะครับ
อาโอเคเดี๋ยวชิมนิดๆนะคะ
ได้ครับผม
โอเคแล้วร้านเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อของเราเปิดมาได้4 ปีกว่าเกือบ5 ปีแล้วครับ
อยู่ที่นี่เลยเหรอคะ 4-5ปี
ใช่ครับผมฮะร้านแรกเป็นร้านแรกของคือร้านที่นี่คือตัวของแบมบูใหญ่ครับ
ค่ะ
ก่อนโควิดสักปีหรือ2 ปีเนี่ยครับปีกว่า ก็ได้รับการตอบรับจากคนแถวนี้ก็ค่อนข้างดี
อ๋อ ไอจะเลือกเป็นน้ำจิ้มซีฟูดแดงอันนี้นะคะ
ได้ครับผมครับผม
เพราะว่าเป็นคนชอบแบบรสจัดๆเผ็ดๆคนใต้คนใต้
รสจัดหน่อยรสจัดจ้าน <chuckles>
ไม่ใช่คนตายนะคะคนใต้ <laughs> ลองดูกัน
ได้ ครับผม ครับ
ลูกค้าชอบสั่งไหมคะเมนูนี้เป็น signature ของร้านเลยไหมคะ
เอ่อ คนชอบทานปลาจะสั่งเยอะครับผม เป็นไงบ้างครับ
อืม เต็มปากเต็มคำ
นะฮะ
รสชาติของมันคือเมี่ยงอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างแต่ที่
ประมาณนั้นใช่ครับ
texture ที่ได้ชัดเจนแล้วก็พิเศษคือด้วยเนื้อปลาที่สดแล้วก็ทอดกรอบ
เนื้อปลา เนื้อปลา ใช่ค่อนข้างฟูนิดนึงฮะ
ๆถ้าใครที่แบบว่าอยากทานปลาแต่พิเศษหน่อยแบบเป็นเมี่ยงเงี้ย
นุ่ม ครับ
ก็แนะนำเพราะว่ามีทั้ง3น้ำจิ้มให้เลือก
ครับผม
ใครที่อยากจะทานอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาบรรยากาศดีค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายมาได้ที่ไหนบอกคุณผู้ชมเลยค่ะ
มาได้ที่ร้านแบมบูใหญ่นะฮะตั้งอยู่บนถนนสุวินทวงศ์110นะครับผมที่นี่เรามีอาหาร4ภาคนะครับ
โอ้
ไว้คอยต้อนรับคุณลูกค้านะครับและรับงานจัดเลี้ยงด้วยนะครับ
อืม
สามารถจุคนได้200กว่าที่นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานประชุมสังสรรค์หรือว่างานปาร์ตี้ต่างๆทางเรายินดีบริการครับผม
มีเบอร์โทรมีช่องทางการติดต่ออื่นๆไหมคะ
มีเบอร์โทรตามขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ได้ครับ
สามารถโทรมาจองที่นั่งจองห้องจัดเลี้ยงได
จองได้ ได้ครั้บ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาก็ปักหมุดมาง่ายๆเลยแบมบูใหญ่นะ
ได้ครับ บูใหญ่ ขึ้นเลยครับครับผม
ขึ้นเลยเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อร่อยอร่อยจริงๆกับเมนูอันนี้ขอ confirm นะคะว่าเย็นตาโฟเขาเนี่ยรสชาติถึงใจจริงๆด้วยน้ำที่เข้มข้นนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่สดทุกชิ้นทุกอัน แล้วก็หมูมะแขว่น ที่เป็นสูตรของทางเหนือแต่เราก็เอามาผสมผสานเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเองนะคะค่ะและเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเมี่ยงปลากระพงนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบทานปลาแต่ไม่ชอบแบบเมนูซ้ำๆนะคะก็สั่งเป็นเมี่ยงปลาได้เพราะว่านี่จะบอกว่า
ใช่ครับผม เมี่ยงปลากระพง
texture ของเนื้อปลาที่เขาทอดกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ผสมผสานกับเมี่ยงที่เรากินอยู่เป็นประจำแต่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ
น้ำจิ้ม
มีทั้ง3น้ำจิ้มให้เลือกอร่อยอร่อยมาง่ายมากๆและอยากจะบอกเลยว่าที่นี่เวลามาแล้วเนี่ยได้บรรยากาศมีกิจกรรมพื้นที่ที่จอดรถเยอะมากเลยมาปุ๊บก็ไปถ่ายรูปเล่นตามจุดเช็คอินต่างๆเยอะแยะมากมายได้เลยค่ะครบจบในที่เดียวที่นี่มาที่แบมบูใหญ่
ใช่ แบมบูใหญ่ครับ
ปักหมุดมาได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่เอมากๆค่ะที่รังสรรค์เมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้ไอ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะยังไม่ไปไหนค่ะเดี๋ยวเจอกับไอซ์ในช่วงหน้าในช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ โอ้ยปลาเยอะจังเลยอ่ะพ่อค้าจ๋ามีปลากระพงขาวไหมคะ
มีครับผม
โอ้นี่เลือกยังไงเนี่ยเอาสดๆเลยเอาแบบ
สดๆครับผมสดๆดูที่เหงือกครับแบบนี้เลย แล้วก็ดูที่ตาครับ
อ๋อถ้าเหงือกแดงแล้วก็ดูที่ตา
ตาใสๆครับแล้วก็จิ้มดูที่ตัวเนื้อ
อ๋อ ไม่เอาตาเจ้าชู้นะ
ครับผม
<laughs> โอเคท่านถ้าแน่นๆนี้คือสดใช่ไหม
ครับผมสดครับปลามาใหม่ทุกวันครับ
เอาสักตัวหนึ่งค่ะเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละ180 บาทครับ
โอเคอันนี้ถึงโลไหม
ไม่ถึงครับพี่
อ๋อโอเคเกือบ8 ขีด ค่ะ ใส่ถุงได้เลยค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไออยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะคะวัชรพลจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปจ่ายตลาดวันนี้ไม่ได้มากับเชฟนะคะทำหน้าที่จ่ายตลาดแทนเชฟและด้านหลังของไอซ์นะคะก็เป็นตลาดถนอมมิตรคือของเยอะมากเดี๋ยวตามไอซ์ไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงทั่วตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันเลยค่ะ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ พริกขี้หนูกระเทียม พริกชี้ฟ้าผักชี ตะไคร้ใบมะกรูดกะทิโอ้เยอะมากเลย พ่อค้าจ๋า มีใบมะกรูดใบมะกรูดไหมคะ ตะไคร้ค่ะแล้วก็ข่าพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแดง พริกจินดาด้วยเห็ดฟางหอมใหญ่ คะ หอมใหญ่เอา2หัวก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตะไคร้พริกขี้หนูพริกจินดาใช่ค่ะ พริกชี้ฟ้า เห็ดฟาง พริกชี้ฟ้าเอาแดงเขียวเหลืองผสมกัน ผักชี ผักชีด้วยค่ะ โอ้นี่เยอะเลย ผักชีเอาด้วยทั้งชุดเลยก็ได้ กระเทียม ค่ะกระเทียมด้วยค่ะ ค่ะเอาเล็กค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะกระเทียมได้ยังคะ โอเค ผักครบแล้ว
โอ้ยปลาเยอะจังเลยอ่ะพ่อค้าจ๋ามีปลากระพงขาวไหมคะ
มีครับผม
โอ้นี่เลือกยังไงเนี่ยเอาสดๆเลยอ่ะแบบ
สดๆครับผมสดๆดูที่เหงือกครับมาแดงๆแล้วก็ดูที่ตาครับ
อ๋อถ้าเหงือกแดงแล้วก็ดูที่ตา
ตาใสๆครับแล้วก็จิ้มดูที่ตัวเนื้อแข็งๆครับผม
อ๋อ ไม่เอาตาเจ้าชู้นะ <laughs> โอเคท่านถ้าแน่นๆนี้คือสดใช่ไหม
ครับผมสดครับปลามาใหม่ทุกวันครับ
เอาสักตัวหนึ่งค่ะเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละ180 บาทครับ
โอเคอันนี้ถึงโลไหม
ไม่ถึงครับพี่
อ๋อโอเคเกือบ8 ขีด
ครับผม
ค่ะ ใส่ถุงได้เลยค่ะ ดูที่เหงือกค่ะดูที่เหงือก เหงือกแดงไม่แดงโอ้อันนี้กระพงอะไรหรือทั
อันนี้ปลาตะเพียนครับ
บ ฮะ
ปลาทับทิมครับ
ทับทิมไม่ใช่เหรอเออ
ปลาทับทิม
สีแดงแดงทับเออนี้สดทุกตัวเลยนะ
ครับ
อันนี้ปลานิล
ครับผม
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่เอ่ยร้อยนี่8 ขีดเท่าไหร่คะ140
140 บาท
เห็นไหมเป๊ะไป เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไอ้ก็ช็อปของครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปปรุงอาหารกันในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ หอมแล้วด้วย
นี่นะที่จะเอามาราดปลาเนี่ยนะ
คือปลานี่ต้องทอดไว้ก่อนนะแล้ววิธีการทอดคุณผู้ชมดูค่ะสังเกตดูนะคะว่ากรอบนอกแล้วก็ยังมีความนุ่มข้างใน
ยังไง นี่ยังหัวยังอยู่
หัวยังอยู่
แต่เนื้ออยู่นี่
ก็คือทานง่ายๆค่ะเพราะว่าเขาแล่แล้วก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นชิ้นๆด้วย
ทีนี้ก็มาราด นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวต้องชิมต้องชิม เมนูนี้เนี่ยลูกค้าชอบสั่งไหมคะ
ครับผม
ไม่เคยเห็นว่าใส่ใบโหระพา
ใบโหระพา
ทุกอย่างจะให้สวยต้องแต่งนี่กว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ยก็หลายชั่วโมงไงอะ
พริก แน่นอนแน่นอน ไก่งามเพราะคน
กว่าจะแต่งออกมาได้
ไอก็งามเพราะแต่ง
<laughs> นี่ถ้าล้างหน้ามาดูไม่ได้เลยนะ <laughs>
ได้
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ค่ะ ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะ ตอนนี้ไอซ์อยู่ที่ร้านแบมบูใหญ่นะคะอ่ะเรามารู้จักสองท่านนี้ก่อนค่ะท่านแรกเลยค่ะเชฟวิเชียรสวัสดีค่ะ
ครับผม
คร
เป็นัเชฟใหญ่ของที่นี่นะคะ
บ
อาหารอร่อยทุกเมนูกับอีกท่านค่ะ
อืม
พี่สังวานค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนองโพมาจากหนองโพเลยมาตั้งไกล
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่ยังไงก็มาได้เนาะ
ได้แน่นอน
อ่ะวันนี้ทำเมนูอะไรให้กับ <coughs> คุณผู้ชมคะ
ปลากระพงขาวราดพริกนะครับ
อืม
นี่วัตถุดิบพระเอกของเราแน่นอนนะคะปลากระพงไม่ได้เลยนี่
อ่า ปลากระพง ขาว
นะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยใช่ไหมคะอ่ะเรามีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
อ่ะ เริ่มเลย
นี่นะฮะ ขั้นแรกเลย รากผักช
รากผักีชีค่ะ
พริก
อืม
กระเทียม
อืม
ไทยกีบเล็กแล้วก็กระเทียมจีน
โอ้ใส่หลายอย่างนะกระเทียมเนี่ย
นี่ใบ
มันจะเป็น
นี่ใบอะไรวะ
อันนี้ใบอะไร
โหระพาปะ
ใบโหระพานะครับผม
อ๋อ
โหระพา
เหรอคะใส่ให้หอม
ปลาตะไคร้นะครับใบมะกรูด
อื
อืม
ม
น้ำปลาแล้วก็
แล้วส่วนอันนี้คือเป็นสูตรที่เราปรุงสำเร็จเอาไว้แล้ว
น้ำตาล ครับ ปรุงสำเร็จแล้วครับผมจะมาเป็นรูปนี้ครับ
อ๋อจะมาเป็นแบบนี้อ๋อก็คือเครื่องปรุงพวกนี้ก็
ครับครับ ครับผม
จะได้ไม่เสียเวลา
ครับ
อืม
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
อ่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเราก็เปิดแก๊ส
อืม เฮ้ยแน่นอน <laughs> ไม่เปิดทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาในระหว่างที่เชฟปรุงอาหารทำอาหารนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับทางพี่สังวานดีกว่าวันนี้พี่สังวานพาอะไรมา
อืม ก็ผลิตภัณฑ์ของ นมสดหนองโพนมโคแท้ๆนะครับ
อ่า
ของสหกรณ์โคนมหนองโพนะที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ อืม
เรามีผลิตภัณฑ์ไม่ใช่นมอย่างเดียวนะน้องไอซ์เรามีไอศกรีมตาหนองโพ
มีอะไรบ้างคะ อ๋อเดี๋ยวนี้มีไอศครีมแล้วด้วย
จะเพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเรามีโยเกิร์ตตาหนองโพ
โอ้โห
อร่อยที่สุดในโลกไม่อยากจะคุยพร้อมทั้งยังมีนมอัดเม็ด
โอ้โห อ่า
ตาหนองโพ
มีทุกอย่างเลย
นะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับว่า
อ่า
ช่วยกันสนับสนุนอาชีพพระราชทาน
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก
ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมหนองโพเรา
ๆเราได้มีอาชีพ
ให้เยอะๆนะฮะเพื่อว่าจะ
ค่ะ
ให้สมาชิกเราได้มีความสุขนะครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของหนองโพทุกอย่างไว้ด้วยนะครับ
หนองโพไว้ด้วยตามอ๋อใส่โหระพาก่อนอ่ะวันนี้ก็นมหนองโพมาถึงที่นะคะก็อย่าลืมนะคะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วหอมแล้วด้วย
ใส่โหระพาลงไปแล้วครับผม
หอมแล้วด้วย
นี่นะที่จะเอามาราดปลาเนี่ยนะ
คือปลานี่ต้องทอดไว้ก่อนนะ
ครับ
แล้ววิธีการทอดคุณผู้ชมดูค่ะสังเกตดูนะคะว่ากรอบนอกแล้วก็ยังมีความนุ่มข้างใน
ยังไง มียังหัวยังอยู่
หัวยังอยู่
แต่เนื้ออยู่นี่
ก็คือทานง่ายๆค่ะเพราะว่าเขาแล่แล้วก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นชิ้นๆด้วย
ทีนี้ก็มาราด
โอ้โหหอมมาก
หอมไหมคะ
นี่
นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวต้องชิมต้องชิม
เมนูนี้เนี่ยลูกค้าชอบสั่งไหมคะ
ครับผม
ได้กินใบโหระพาไหมน้องอ้อย
ทั้งตัวเลย
ครับผมทั้งตัวเลยครับ
แต่ปกติไอ้ไม่เคยใช่ค่ะ
น้องไอซ์ไม่ใช่น้องอ้อย นี่ได้กิน
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นว่าใส่ใบโหระพา
ใบโหระพา อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็แต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าด้วย
นี่แต่งก่อนแต่งก่อน
ทุกอย่างจะให้สวยต้องแต่งนี่กว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ยก็หลายชั่วโมงไงอะ
พริก แน่นอนแน่นอน ไก่งามเพราะคน
กว่าจะแต่งออกมาได้
ไอก็งามเพราะแต่ง
<laughs> นี่ถ้าล้างหน้ามาดูไม่ได้เลยนะ
<laughs> ได้ โอเค
เอาละค่ะ เมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับชื่อว่า
ปลากระพงราดพริกครับผม
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
ปลากระพงราดพริกบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานเมนูอร่อยอาหารอร่อยที่นี่มาได้ยังไงตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่สุวินทวงศ์110นะครับผม
อืม
ร้านแบมบูใหญ่ของเรา
มาสะดวก
ค่ะ
เปิดทุกวัน
มาก
เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่กี่โมง
ครับผม ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ
โอ้มากันได้เลยมานั่งทานทั้งวันเลยแล้วก็ชิมบรรยากาศนี่ร้านก็สวยมากบอกเลยนะคะอ่ะใครจะมาก็ตามพิกัดที่พี่เขาบอกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้วยเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเจอกับไอซี่ตรีชฎาได้ทุกๆวันอาทิตย์นะในรายการ
ยกขยงยกขยี้ครับ
ยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ครับ
แล้วมาเจอกันสำหรับวันนี้นะคะไอต้องขอขอบคุณพี่วิเชียรแล้วก็ขอขอบคุณทางหนองโพนะคะคุณสังวานด้วยนะคะแล้วยังไงมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ไปชิมไปัเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
บ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ